ป่าที่เต็มไปด้วยหมอกและต้นไม้ใหญ่ มีแสงประหลาดสีฟ้าอ่อนจากวัตถุปริศนาอะไรบางอย่าง ซ่อนอยู่ในนั้น เช้าวันต่อมาเคและไอรีนตัดสินใจออกตามหาแหล่งกำเนิดของแสงประหลาดในป่า พวกเขาพบกับวัตถุที่เหมือนจะไม่ใช่จากโลกนี้ เป็นยานอวกาศที่ถูกทิ้งไว้พร้อมกับเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการ ยานอวกาศรูปร่างแปลกประหลาด พวกเขาเดินเข้าไปใกล้ด้วยความระมัดระวัง และยานอวกาศปริศนานี้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เมื่อพวกเขาได้เปิดประตูเข้าสู่ภายใน พวกเขากลับพบว่ามันไม่ใช่ยานที่ถูกทิ้ง แต่มันคือกุญแจที่จะพาพวกเขาเข้าสู่การเดินทางข้ามจักรวาล จากภายในยานที่เต็มไปด้วยแสงไฟ และหน้าจอฮอโลแกรมที่แสดงภาพของดวงดาวต่างๆ เมื่อยานเริ่มทำงานพวกเขาพบว่ามันสามารถเดินทางข้ามจักรวาลได้ เคและไอรีนได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ทั้งดาวที่เต็มไปด้วยอารยธรรมลึกลับและดาวที่สูญหายไปนานแล้ว
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป